มาเลยวันนี้ต้นมะม่วงแบบเอียงๆอย่างเงี้ยปล่อยไว้ไม่ได้นะ ตัดออกไปเลยต้นมะม่วงเอียง เพราะว่ามันจะล้มทับบ้านหรือว่าอะไรมันจะหนักกว่านี้อีก ตัดเลย นี่เลยเห็นไหมเราตัดบ้างไว้ก่อนแล้วก็ไปตัดด้านหลัง แล้วก็ต้องดูทรงต้นไม้ด้วยนะมาจะตัดกันเลย เราจะตัดให้เหนือรอยบากนิดนึงนะเพื่อเป็นการบังคับเขา ไม่ให้กลับมาด้านนี้แต่เราก็ต้องดูทรงต้นไม้ด้วยนะมาตัดกันเลย เรียบร้อย เห็นไหมครับไม่ยากอย่างที่คิดง่ายๆแค่ตัดอันนี้ก่อนแล้วก็ตัดเหนือหน่อยนึง จึ๊บเรียบร้อยสบายๆควรศึกษาและเรียนรู้ จ้ะ